สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเอา รถบดสั่นสะเทือนล้อหนาม ไดนาแพ็คครับ เอาไปงานสี่เลน เราก็ชะลองานตัวนี้ไว้ก่อนครับ นี่ ตรงนี้ก็ ลาดยางเหมือนกันครับตรงนี้ต้องลงหินคลุกแล้วก็ มิกบดอัดแล้วก็ลงรีไซเคิลครับเราชะลอตัวนี้ไว้ก่อน เรามาเอา เจ้าสั่นสะเทือนล้อหนาม ไดนาแพ็กก่อนครับ เอาวันนี้ขึ้นโดยหนุ่มกิว เมื่อวานจานพลพนักงานขับ วันนี้น่าจะเป็นหนุ่มกิว ทีมงานเราก็ใช้คน เขาเรียกว่าอะไรประหยัดคนงานนี่ ทีมงานประหยัดคนงานคนงานครับ ประหยัดหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้หนุ่มกิวครับรับหน้าที่ขับ นี่ อ๋อ ขึ้นแบบง่ายๆสบายๆ สไตล์วัยรุ่นทำถนนนี่ วัยรุ่นทำถนน ทีมงานก่อสร้างทาง นี่ ขึ้นง่ายๆ ใครปวดหลังบ้างครับ ให้ไปนวดหลังให้ไหมครับนี่ อีก อ้อ นี่หลังเกเดอร์ก็จะเอา ฟันแมคโครหนุนเอาครับ นี่แค่นี้ก็อยู่ โอ้ทีมงานประหยัดคนงานนี่ครับประหยัดคนงานมาก จอดแมคโครแล้วก็มาเอา รถบด ไป หนุ่มกิ้ว เออ เอาฟันแมคโครหนุนหน่อย เรียบร้อย เอาไว้ไปเจอกันที่หน้างานสี่เลนครับ มาถึงหน้างานแล้วครับเจ้ารถบด สั่นสะเทือนล้อเรียบเอา ขาพับอีกแล้วเดินรถไปข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวเป็นแบบ เจ้าดีทูเมื่อเย็น ไปเดินมาอีก อีก พอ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  ถอยหลังนะกิ้ว พอ นี่ได้แล้ว เมื่อวานย้ายเจ้าดีทูมา ลงก็ ขาตีนช้าง เดินหน้าหน่อย เอาฟันไมโครออกก่อน คือหักพวงมาลัยไปทางนู้น เลี้ยวพวงมาลัยไปทางนู้นเอออีกอีกอีก ถอยเลย ถอย เอาถอยมา ถอยมา ครับ ตีนช้างเมื่อวานลงแมคโครก็ตีนช้างไม่เสมอ ก็เกือบพาแมคโครลงมานอนตะแคงข้างล่างแล้ว เอาหนุ่มกิว ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยลงไป นี่ หนุ่มกิวก็ตอนเช้าขับแมคโคร ตอนบ่ายก็ขับรถบด ยังไม่มีคู่ครองครับคันนี้รถหมอนวด <laughs> รถหมอนวด ใครขึ้นก็ได้ครับ รถหมอนวด ใครขึ้นก็ได้ เอาเจ้าสั่นสะเทือนล้อหนามไดนาแพก ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ก็จะนี่ครับให้บดตรงที่หนุ่มกิวเคลียริ่งนี่ครับเอารถเกรดปรับเกรดหน่อยแล้วจะบดไว้ครับเดี๋ยวฝนลง เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ